สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ ค่ะก็กลับมาพบกับครูกิ๊บและครูนกยูงกันอีกครั้งนะคะ ค่ะซึ่งในช่วงเช้าเด็กๆก็ได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูนกยูงกันไปแล้วนะคะ ค่ะและในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับครูกิ๊บนะคะ ในรายวิชาท้องถิ่นนครศรีธรรมราชศึกษานะคะ ค่ะเด็กๆทานมื้อเที่ยงกันแล้วหรือยังคะ วันนี้ทานกับอะไรกันบ้างเอ่ยอย่าลืมทานข้าวให้ตรงเวลากันด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมเรียนกันแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะนำชุดกิจกรรมใบงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดใบงานไปที่ในรายวิชา ท้องถิ่นนครศรีธรรมราชศึกษากันนะคะ ค่ะซึ่งจากในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับความหมายของแผนผังแผนที่และทิศต่างๆกันไปแล้วนะคะ ค่ะและเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการวาดแผนผังเพื่อแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญในโรงเรียนนะคะทีนี้ให้เด็กๆเปิดใบงานไปที่หมายเลขหน้า 38 นะคะเราจะทำกิจกรรมในใบงานหน้านี้กันนะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าโรงเรียนของเรา มีสถานที่เป็นอย่างไร มีอาคารตรงไหนเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาวาดแผนผังตำแหน่งที่ตั้งของโรงเรียนของเรากันนะคะ ค่ะก่อนอื่นให้เด็กๆดูคำชี้แจงในใบงานกันก่อนนะคะ ค่ะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดแผนผังในโรงเรียนของนักเรียน พร้อมระบุตำแหน่งสิ่งที่อยู่ในแผนผังมาให้ถูกต้องนะคะ ค่ะซึ่งเรานะคะก็เรียนกันอยู่ที่โรงเรียนเจริญมิตรนะคะวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมวาดแผนผังโรงเรียนของเรากันนะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้จำลองวาดแผนผังโรงเรียนของเราขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆศึกษาแล้วก็ดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นเค้าโครงแผนผังโรงเรียนของเรานะคะ ที่คุณครูกิ๊บได้จำลองขึ้นมานะคะซึ่งแผนผังนี้นะคะก็คือจะเป็นบริเวณอาคารฝั่งอนุบาลหรือฝั่งประถมที่เราเรียนกันอยู่นะคะก่อนอื่นเรามาดูกันที่ด้านฝั่งประตูหน้ากันเลยนะคะ ก็คือจะมีถนนนะคะทางฝั่งประตูหน้านะคะ ประตูหน้าของเราก็คือจะอยู่ทางทิศใต้นะคะทีนี้เรามาดูที่สีชมพูนะคะ สีชมพูตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นอาคารเรียน2ชั้นนะคะที่ว่าเราเรียนกันอยู่ห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะซึ่งอาคารเรียน2ชั้นนี้ก็คือจะมีระดับชั้นป.1 ป.3 ป.4 และป.5 เรียนอยู่ในอาคารนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งสีแดงนะคะ ฝั่งสีแดงตรงนี้ก็คือจะเป็นอาคารเรียนของ ป.2 นะคะ อาคารเรียนป.2 ตรงนี้ก็คือจะติดกับถนนที่อยู่กับกำแพงข้างวัดหาดสูงนั่นเองนะคะ หรือว่า ถนนที่รถรับส่งเข้าออกนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะอยู่ติดกับประตูหลังด้วยนะคะ ทีนี้ดูสีเหลืองนะคะ สีเหลืองตรงนี้ก็คือจะเป็นในโดมนะคะ ในโดมตรงนี้ก็คือที่น้องอนุบาลเข้าแถวในตอนเช้านั่นเองนะคะ หรือว่าที่เราเข้าแถวก่อนกลับบ้านในตอนเย็นเราก็จะมาเข้าแถวในโดมตรงสีเหลืองนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงสีม่วงแถบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอาคารเรียนของน้องอนุบาลนะคะ ต่อไปให้นักเรียนดูที่ผังสีเขียวนะคะ สีเขียวตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านค้าสากลของโรงเรียนนะคะร้านค้าสากลตรงนี้ก็คือที่เราซื้อขนม หรือว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนนั่นเองนะคะซึ่งอยู่หน้าสากลถัดมาก็คือที่เป็นสีเทาก็จะเป็นสนามนะคะ สนามวอลเลย์บอล หรือว่าสนามตรงนี้เราก็จะยืนเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้านั่นเองนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเรียนพละเราก็จะมาทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะคะค่ะถัดมาก็คือตรงสีฟ้า สีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหน้าเสาธงนะคะ ที่พี่ๆเขาไปเชิญธงเคารพธงชาตินั่นเองนะคะซึ่งเสาธงของเราก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแผนผังบริเวณโรงเรียนของเราที่คุณครูกิ๊บได้จำลองขึ้นมานะคะ ซึ่งรายละเอียดในแผนผังครูกิ๊บก็ได้ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับอาคารเรียนต่างๆ หรือว่า สถานที่ต่างๆ บริเวณในโรงเรียนของเรานะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆดูในใบงานนะคะทีนี้เดี๋ยวครูกิ๊บจะให้เด็กๆนะคะ วาดจำลองแผนผังโรงเรียนของเราลงในใบงานนะคะอาจจะวาดแผนผังแบบของครูกิ๊บก็ได้นะคะเดี๋ยวครูกิ๊บจะส่งเป็นไฟล์รูปภาพเข้าไปให้นักเรียนในกลุ่มนะคะหรือใครจะวาดไม่เหมือนของครูกิ๊บก็ได้นะคะแต่ว่าต้องวาดให้เป็นบริเวณโรงเรียนของเราให้เหมือนบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ แต่อาจจะแตกต่างกับของครูกิ๊บก็ได้นะคะเผื่อว่าบางทีของครูกิ๊บอาจจะขาดรายละเอียดตรงส่วนไหนเด็กๆก็สามารถที่จะวาดเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆดูที่กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะตรงส่วนนี้นะคะก็คือในแผนผังโรงเรียนที่นักเรียนวาดมีอะไรปรากฏอยู่บ้างนะคะซึ่งจากแผนผังที่เราวาดไปนะคะ เราก็จะมาเขียนรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรปรากฏอยู่ในแผนผังของเราบ้างนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูกิ๊บเลยนะคะค่ะข้อที่1นะคะ หน้าเสาธงนะคะ บริเวณหน้าเสาธงเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของโรงเรียนนะคะทีนี้เราก็เคยเรียนเรื่องทิศกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทราบนะคะว่าอาคารเรียนของเราเนี่ยอยู่ทางทิศไหนบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2อาคารเรียนชั้นอนุบาลนะคะ ตึกสีม่วงๆนะคะของคุณครูกิ๊บก็คือจะอยู่ทางทิศเหนือของโรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อาคารเรียนป.2 นะคะ ก็คืออาคารสีแดงนะคะ อาคารเรียนป.2 เนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกของโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนนะคะ หรือว่าที่เป็นแผนผังตึกสีเขียวๆที่ครูกิ๊บได้ทำแผนผังไปนะคะ ก็คือจะอยู่ทางทิศตะวันตกของโรงเรียนนะคะเดี๋ยวตรงส่วนนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ บันทึกลงไปในใบงานของนักเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมนี้เด็กๆพอจะทำกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะก็ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจวาดแผนผังนะคะ แล้วก็สามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะเด็กๆอาจจะวาดแผนผังตามแบบของครูกิ๊บก็ได้นะคะหรือเด็กๆอาจจะออกแบบแผนผังด้วยตัวเองก็ได้นะคะ อาจจะใส่รายละเอียดอื่นๆ ตามแบบของนักเรียนได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูได้ตรวจเช็คการส่งงานด้วยนะคะ ค่ะและเราก็จะกลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งในวันจันทร์หน้านะคะ ถ้าเด็กๆมีตรงไหนที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะก็ตั้งใจทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ